สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ มาพบกับแนวทางดีๆครับ กับสูตรคำนวณเลขเด็ด กับเลขเด็ดอทนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุป สามตัวบน ของงวดวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชี้ชัดฟันธงชุดเดียวเสียวถึงใจ โอ้คือสิคักแท้พี่น้อง คักเติบยนแล้วล่ะเนาะ <laughs> เอาเบิ่งที่ไปที่มากันจังน้อยพี่น้อง อ่าชี้ชัดฟันธงชุดเดียว ดูที่มาของตัวเลขก่อนครับ ที่มาของตัวเลขจาก เจ็ดสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้า เอามาแต่ใส่นอ เจ็ดสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้าจากเลขกำลังวันที่ผมคิดค้นสูตรขึ้นมาครับพี่น้องถ้าออกวันเสาร์ก็จะเป็นเลขตัวนี้ เลขตัวนี้ก็จะจัดได้มา สี่สิบสองชุดเป็นทั้งชุดบนชุดล่าง แต่วันนี้ผมจะมาสรุปเลขบนครับ บนล้วนๆครับ แล้วที่มา ของตัวนี้บาทนี่หกศูนย์สาม มาแต่ใส่ละพี่น้องหกศูนย์สามก็มาจากตัวนี้เด้อยู่นี่มันมีอยู่เจ็ดตัวตัวบ่มีก็คือหกศูนย์สาม เท่าที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะโอ้หลายปีแห้ง หลายปีครับพี่น้อง ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นพุ่นละตอนนี้ก็จังวัยรุ่นอยู่แต่ว่ามันจากวัยเหลือหน่อยจังหน่อย <laughs> วัยรุ่นเหลือหน่อยแล้วพี่น้อง อ่ะนี่คือที่มาของตัวเลขนะครับเจ็ดสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้า แล้วตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าเลขลอดเข่ง แต่ว่าเพิ่นมักออกมานี่ดูดูได้ล่ะ ส่วนใหญ่เพิ่นสิมาแต่หลักหน่วยกับหลักสิบครับ ให้เป็นที่มาของเลขบนเลขล่างก็ได้ทั้งนั้นครับพี่น้องอันนี้คือเรียกว่า รูรั่วหรือว่าออกป้องขาดอ่าเฮาฮู้แล้วครับพี่น้องเลขหนีจากนี้บ่ได้ ครับเท่าที่เฮ็ดมาเนาะครับมีถูกมีผิดครับพี่น้อง แล้วที่มาของตัวนี้บัดนี้ ตัวเลขที่รอคอย อันนี้เป็นสถิติผมบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะมันอยู่อีกเล่มหนึ่งครับเหลืออยู่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าชุดครับโดยประมาณ ครับในรอบห้าปีที่เลขยังไม่ออกก็เอามาตัวนี้เป็นเป็นข้อมูลให้ แล้วบาทนี้ตัวนี้เดี๋ยวบาทเนี่ยมาแต่ใส่ จากการจับหลักร้อยสิบหน่วยพี่น้องอ่าจากการจับเลขหลักร้อยสิบหน่วย จับแบบใดล่ะอ้าวผมก็เขียนไว้ตัวร้อยสิบหน่วย หน่วยออกมาจากเทียแล้วสิบออกมาจากครั้งแล้ว ร้อยออกมากี่ครั้งแล้ว นี่แหละครับพี่น้องก็คือเป็นวิธีการเป็นแนวคิด เป็นความ เชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็วาดว่าแล้วเนาะพี่น้อง คิดเบิ่งดูล่ะ เริ่ม เสี่ยงโชคเป็นตั้งแต่อายุสิบสาม สมัยบวชเป็นเณรน้อยๆอยู่พุ่นนะพี่น้อง แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ย ก็ใกล้เกษียณแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้โห คักอยู่ครับ อ่าอันนี้เขาก็เรียกว่า สิเรียกว่าหลงไหลบอกเฮ้ยหยังก็ได้ครับโอ้ชีวิตคนมันก็ต้องมี มีสิ่งที่หลงไหลเนาะพี่น้องนั่นไงคือกลายเป็นที่ไปที่มาของของ การคิด เลขคำนวณเลขหวยเบอร์ก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ย ชอบมากพี่น้องก็คือขาดบ่ได้ บ่ได้หลงงมง่ายดอกพี่น้องแต่ว่าขาดบ่ได้จักงวดครับ อาว่ากันตรงๆครับถ้าผู้ใดชอบก็ มาเลยครับแนวเดียวกันครับ <laughs> มันต้องมีแนวทางเด้พี่น้องอ่ามีแนวทาง นั่น เอามาเบิ่งบัดเนี่ย ที่มาของตัวเลข จากสถิติพี่น้องสถิติเลขดีสี่ห้าหก ถ้าหากท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี เข้ามาใหม่ๆก็อาจจะงงเดี๋ยวว่าอ้าวเรียกพวกมูนี่มาแต่ไสปัจจุบันล่ะ มาจากสถิติครับพี่น้อง อ่าเนี่ยสี่ห้าหก อันนี้เขามาบนมาลางดูครับ ติดหลักหน่วยหลักสิบบ่ว่าบนว่าลางครับผมก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้มาเป็น แนวทางมาเป็นหลักยึดเอาไว้ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ขันเว้าตั้งแต่ภาษาอีสานหลายกับ ทั้งพี่น้องทั้งภาคอีสานนี่กับบ่มีปัญหาล่ะพี่น้อง แต่ว่าทั้งภาคอื่นเนี่ยสิอยาก โอ้ยมันก็จังเว้าแต่อีสานแต่ปัจจุบันล่ะ ภาษากลางก็โอเคครับพี่น้องแต่ว่า ก็ผสมผสานกันไปครับ ผมก็เคยไปอยู่ทุกๆภาคครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้ แหล่งได้แหล่งใต้พุ่นละพี่น้องเคยไปอยู่พุ่นโหหลายปีครับ อ่าสมัยก่อน วัยรุ่นก็เคยไปอยู่พุ่นละแถว หาดใหญ่แล้วก็เคยไปทำงานอยู่มาเลพุ่นเนาะพี่น้อง อ่ะ นั่นคือเรื่องเล่าเนาะพี่น้อง บาทนี่ สามตัวบนงวดงวดนี้ที่คัดมาให้ มาฝาก พี่น้องท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เบิ่งดูพี่น้องบัดนี้มันสิมีจักตัว <laughs> ว้าว มาคือหลายแท้บ่สิว่าล่ะ ห่วย มันบ่หลายเด้พี่น้อง มันบ่หลายดอกซ้ำนี่มันบ่หลายดอก จักชุดล่ะพี่น้องรวมๆแล้วได้อยู่สามสิบชุด โอ้ สามสิบชุดเนี่ยคันมันถูกอยู่ในนี่นี่ถือว่าถือว่าถือว่าบ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าเลขมันสามตัวนี่มันหนึ่งพันชุดครับ อันนี้ผมคัดออกมาแล้วเนี่ยได้สามสิบชุดพี่น้องสามสิบชุดเท่านั้น เดี๋ยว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 ถ้ารุ่นชุดเดียวพี่น้องล่องล่องเบิ่งเลยเด้อผมสิโป้งชุดเดียวเลยเด้อ อ่า ผมสิโป้งชุดเดียวให้ว่าชุดใด บ่เขาก็เฮาเท่านั้นละตัวพี่น้องสิไปคิดอีหยังหลายล่ะ ฮ่า <laughs> บ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลาย คนที่ชอบ ซื้อชอบเสี่ยง มันก็ต้องเป็นแบบนี้ตัวครับบ่เขาก็เฮาเท่านั้นตัว บ่ผู้ซื้อกับผู้ขายล่ะครับ <laughs> มันก็บ่มันก็มีเท่านั้น คือกันละกับเหรียญมันก็มีอยู่สองด้านเท่านั้นละบ่หัวก็ก้อยครับพี่น้อง คือกันกับมวยล่ะครับเบิ่งเอา ขันบ่น้ำเงินกับมุมแดงนะครับ <laughs> ต้องมีฝ่ายใด ชนะฝ่ายแพ้ครับอ่าคืออย่างดีสุดก็คือเสมอ พี่น้องลองเบิ่งด้วยเนี่ยมีตัวใดถูกใจบ่เนี่ย สามสิบชุดนะครับจาก หนึ่งพัน ชุดที่คัดได้มาสำหรับงวดนี้ นำมาฝากพี่ฝากน้องเข้าเนาะโอ้หลายปีพี่น้องตั้งแต่ เข้าสู่ในเรื่องของ วงการเสี่ยงโชคมานี่ก็ถือว่า สิ่งหนึ่งผมอยากบอกพี่น้องให้ให้ให้ ให้ฮู้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะว่าที่ไปที่มาของของการคิดเลขเนี่ยมันเป็นแค่แนวคิดแนวทางของ ของบุคคลเท่านั้นครับบ่มีสูตรใดที่จะถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีถูกมีผิดครับ เพราะฉะนั้น อ่าก็อยากบอกฝากอ่าพี่น้อง เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เนาะครับไม่ไม่มีถูกไม่ผิดครับอ่ากะหวังว่าคงสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะมองนี้เนาะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเสี่ยงโชค นี่คือเลขสามสิบชุด เบิ่งดูพี่น้อง สามสิบชุดแล้ว ตัวเลขที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่เด้ที่นี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้จักหน่อยหนึ่ง ที่มาเนี่ยผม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 นี่เนี่ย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 ที่มาหมองนี่ล่ะ มันมักสิออกมาป้องขาดหมองนี่ว่าคือหกศูนย์สามเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ครับถ้าผมมองในลักษณะของเลขบนนี่คือ มันน่าจะมาในหลักหน่วยอีหยังไปจังเสียหลักหน่วยกับหลักสิบพี่น้องผมก็เลยเน้นไปที่ว่านี่แหละตัวเตียวมีมีเลขติดหกติดศูนย์ติดสาม แล้วเลขตัวนี้สถิติดีสี่ห้าหกเนี่ย โหผมสรุปไปเลยได้พี่น้องหมู่บ้านเนี่ย ล่างผมสรุปให้แล้วว่า มักทั้งเจ็ดสี่ ทั้งเจ็ดห้าทั้งเจ็ดหกเนาะพี่น้อง ฟันธงชุดเดียวเจ็ดหกไปเรียบร้อยแล้วหมู่บ้านนี้ ถ้าหากพี่น้องได้ติดตามก็สิฮู้แล้วว่าเลขเจ็ดหกแต่ว่า ผมก็หยอดไว้อยู่เด้เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหกครับเน้นจังหน่อยหนึงครับ ถือบ่ถือกะ บ่ว่ากันอยู่แล้วครับกล้าได้กล้าเสียตัว ผมยังคิดฮอด เอฟ ซี อยู่เด้เพิ่นว่า โอ้ยเป็นจังไดน้อเพิ่นว่างวดนี้เป็นสิได้กิน สิได้กินต้มยำบ่น้อเพิ่นว่า อ่าสิได้กินชาบูบ่น้อเพิ่นว่าต้มยำหม้อไฟบ่น้อเฮ้ยสิได้กินตะมาม่าเอ้า <laughs> มันก็ยังดีอยู่ดอกพี่น้องสิได้กินมาม่าอยู่ อ่าอย่างหน่อยๆกับประทังความหิวไปเฮือนล่ะถือว่าดี เอ้า เว้านัวหัวมวนกันไปพี่น้อง สามสิบชุดมาเบิ่งเด้อบาทนี่โตผมติ๊กไว้เนี่ยเลขพวกมูนี่ติด ติดศูนย์ติดสามติดหก โหบางครั้งมาถึงสองตัวก็มีเด้ครับพี่น้องที่ว่าเลขออกปองขาดอ่ะบางคือถ้าหากมาสามตัวนี่ก็ปีนึงบ่น่าจะเกินสองเทียครับพี่น้องในในจำนวนเลขที่ออกปองขาด อ่านี่คือคือเขามองไว้ว่า คุ้มไว้เบิดครับพี่น้องเวลา อ่าวิธีการคิดวิธีการทำ หกสามศูนย์ครับ นี่คือตัวหนึ่งที่ว่าเลขติดศูนย์อ่าหกหกศูนย์สามเนี่ยคือผมเอามาจับมาเบิดเลยพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ก็ถือถือว่าติดสามแม่นบ่ ตัวนี้ก็ถือว่าติดทั้งสามทั้งหก แล้ว ตัวนี้ก็ติดสาม มาตัวนี้ตัวนี้ติดหกเนาะมองมองเนี่ยเห็นบ่พี่น้องมันมันก็มีติดหกคือให้พยายามมองติดศูนย์ติดสามติดหกเอาไว้ เห็นว่าติดหก อันนี้ติดศูนย์ติดศูนย์ติดศูนย์ติดสาม ติดหก ติดทั้งศูนย์ทั้งสาม รวมแล้วมันมีจังตัวละพี่น้องที่ขีดติ๊กว่าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองชุด นั่น เห็นว่าจากสามสิบชุดเหลืออยู่สองเหลืออยู่สิบสองหนึ่งได้บาทเนี่ย แล้วบาทนี้มันรุ่นน้ำกันพี่น้อง ให้พี่น้องเดาเบิ่งด้วยเนี่ยในสิบสองชุดเนี่ยสิตัวใด ล่องเดาใจผมมึงดูพี่น้อง ว่าหนึ่งเดียวในนั้นคือตัวไหน ในสิบสองชุดนี่พี่น้องล่องเดาดูจังน้อยดูเอา ให้เวลาพี่น้องท่านผู้ชมมึงดูล่องล่องเดาเบิ่งครับคันเดาถูกมันสิบ่ถูกสติ เนี่ยเดาซ้ำนี่ก็ล่องเบิ่งนะพี่น้อง เดาสิบสองชุดเนี่ยพี่น้องสิเดาถูกว่าว่าบ่ว่าผมจะเอาตัวไหน คันถ้าหากพี่น้องเดาถูก <laughs> มีโอกาสครับพี่น้องอันนี้ถือว่า ก่อนหวยออกครับนี่คือสรุปสามตัวบนล่องพี่น้องล่องท้ายดูครับว่าผมจะ ชี้จุด ชี้เป็นชี้ตายตรงไหนครับนี่คือ ร่วมสนุกก้อนหวยออกครับพี่น้อง ล่องมึงดูว่าสิได้ตัวใด <laughs> โห ครับเติบอยู่ดีเนาะสิบสองชุดคันผู้ใด จี้ชุดสามชุดถูกเนี่ย ผมถือว่าโชคดีอยู่ได้พี่น้องเอาล่องซี่เบิ้งพี่น้องล่องซี่เบิ้งดู ฟ้าสิได้ตัวใด อืม เอาสรุปเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้กะถึงเวลาแล้วกะสมควรแล้วตัวนี้สิบกว่านาทีแล้วเด้เนี่ย เอาผมสิเฉลยแล้วครับบาดนี้ชุดเดียว ชี้ชัดฟันธงชุดเดียวเสียวถึงใจครับ จวดจวดพี่น้องจวด เอา ว่ากันไปรุ่นมึงดูพี่น้องรุ่นมึงดูรุ่นดูรุ่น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 ครับรุ่น อ้าวเอารุ่นครับรุ่นรุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งพี่น้องอ่ารุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้ง โพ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  เอาโพออกมาเอาเอาใกล้ใกล้ใจรอเอามาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง จะ นี่แหละครับ ฟันธงชุดเดียวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสาม ตายเป็นตายตัวพี่น้อง มันก็มีถูกกับผิดตัวนั้นตัว แต่อย่าเน้นหลายล่ะ อย่าเอาแต่สามตัวหลายล่ะอย่าหวังรวยหลายล่ะ เอาแน่สองตัวก็ได้กะนี่ล่ะกะเบิ่งเอาพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็นแนวทาง อ่าสำหรับนักคิดนักคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่ได้รู้ได้ว่ามันสิออกตัวใดก็ได้ ถ้าหากมันบ่ถูก โตไผโตมันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสิมาถือโทษโกรธเคืองบ่ได้ครับเพราะว่าผมเองก็อยากถือแทบสิขาดใจพุ่นละพี่น้อง ที่เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยที่คิดแท้ที่คิดที่คำนวณขึ้นมานี่ก็ ผมเองก็บ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อๆได้พี่น้องผมก็ซื้อก็เสี่ยงคือกัน อันนี้ล่ะก็คือเป็นเรื่องเล่าวดีๆนำมาฝากพี่ฝากน้องที่ว่าเออเจ้าของก็ ถือว่าผ่านประสบการณ์ทางด้านนี้มาถึงด้วยใจรักใจชอบเนาะพี่น้องก็ถือว่านำมาแบ่งปันอ่าสิถูกสิผิดอันนั้นเฮาบ่ฮู้ขึ้นอยู่กับพี่น้องกับผมอยากเตือนไปจักหน่อยนึงว่าโปรดพิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะถูกก็ได้อาจจะผิดก็ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะถูกเนี่ยยากมากๆครับเพราะว่านี่เป็นเลขสามตัวคือหนึ่งในพันครับคิดเบิ่งเอาพี่น้องกะซื้อกะเสี่ยงครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการช่วยรัฐเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมเพราะว่าเฮาซื้อไปเฮาก็บ่ต้องไปคิดอิหยังหลายพี่น้องก็อย่างน้อยก็คือ เพื่อ นำไปพัฒนาประเทศชาติของเฮาให้เจริญก้าวหน้าอยู่คือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นการซื้อการเสี่ยงอยู่ที่ความชอบอยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่ศรัทธา กับว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสมควรแก่เวลา ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากท่านชอบคลิปนี้หรือชอบแนวทางนี้ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่แล้วก็ กดติดตามเอาไว้ครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลในเวลาที่ผมอัปเดตข้อมูลหรือว่าอัปโหลดลงวิดีโอ ดากาหลังจากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ ติ๊งติ๊งเวลานั้นมันก็จะได้รับการแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของพี่น้องว่าเอาติ๊งติ๊งเนี่ยก็คือเลขเด็ดอทน อัปโหลดลงให้เบิ่งแล้วเขาก็จะได้ติดตามกันไปตลอดขอบคุณสำหรับพี่น้องท่านผู้ชมแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมา เอาละครับพี่น้องสมควรแก่เวลาขอให้พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุข และก็เจริญก้าวหน้าบ่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องเงินในกระเป๋าก็ขออย่าให้ขาดตกบกพร่องก็ขอให้ถูกเลขถูก หวยถูกลอตเตอรี่กันเนาะพี่น้องเนาะเอาโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ